การประชุมทั่วไป ที่มีคนประมาณสักยี่สิบคนหรือสิบกว่าคน
อืม ครับ อ๋อ <chuckles>
นะแล้วแล้วแล้วมันจะเป็นไง
ครับ ๆ
ในสังคมไทยเนี่ยก็มักจะเป็นหัวหน้าหรือประธานในที่ประชุมเป็นคนพูดเป็นส่วนมาก
ครับ
มีคน
เวลาเวลานั่งเราจะเห็นหัวโต๊ะอาจารย์ เวลาเหมือนกินข้าว หรืออะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกนี่ นี่คือสำคัญมาก คือ คือต้องไปนั่งอยู่ตรง อะไรนะเขาเรียกหัวโต๊ะใช่ไหมครับ?
อ่ะคุณเอา setting ก่อนอ่ะคุณอ่ะใช่คุณเอา
ครับ ๆ
setting ก่อน ถ้าคุณเอา setting ก่อนสี่เหลี่ยมผืนผ้า คนที่นั่งเนี่ยหัวโต๊ะจะเป็นคนที่มองเห็นทั้งหมด
อืม
มันก็มีฟังก์ชันของมันว่าทำไมต้องนั่งหัวโต๊ะนะครับ คนที่และคนที่ด้านด้านด้านข้างๆสองข้างไปถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็เป็นตามลำดับที่นั่งติดกับประธานก็จะเป็นคนที่เอ่อเล็กกว่าประธานตามลำดับ
อืม อาจารย์พูดนี่นึกถึงประชุม
เล็กไปเรื่อยๆ
ครม. เลยนะ นายก รองนายก
ถูกต้อง
คล้าย ๆงั้นเลยอะครับ
ถูกต้อง นั่นอย่างนั้นเลยล่ะครับ
อืม
สังคมไทยเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้เป็นเป็น
ครับ
setting ที่อันนี้อันนี้ต่างประเทศก็เป็นอย่างนั้น ก็จะคนที่นั่งติดกับประธานจะเป็นคนที่สำคัญรองลงมาจากประธานหรือประธานให้เกียรติสูงสุดกับคนที่นั่งติดกับประธาน
ครับ อืม
ถ้านั่งทางขวามือจะให้เกียรติมากกว่าทางซ้ายมือของประธาน
อืม ครับ
และและไล่ลงไปซ้ายขวาไล่ไปตามลำดับทีนี้สังคมไทยเนี่ยมีข้อเสียอันหนึ่งก็คือว่าในการประชุมที่เรียกว่าประชุม
ครับ
เขามักจะตกลงกันมาก่อนว่าเรื่องเนี่ยมันจะเอายังไงคุณจะสังเกตเห็นไหมครับว่าในที่ประชุมเนี่ยจะมีคนพูดไม่กี่คนนะครับวาระนี้ประธานพูดแล้วก็จะมีคนระดับหัวโต๊ะหรือเจ้าของเรื่องเรื่องนั้นได้พูดกันบ้างส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะฟังฟังเขาก็จะไม่ค่อยมีส่วนร่วมเท่าไหร่
อืม อา ครับ อืม
เพราะเหตุว่าในสังคมไทยเนี่ยมันเป็นสังคมที่คิดว่าเจ้านายหรือหัวโต๊ะเนี่ยเขารู้ดีว่าจะเอายังไง
อืม
เราพูดไปสองไผ่เบี้ยพูดไปไม่ถูกหูไม่ถูกใจ
อืม
เราก็ซวยเพราะฉะนั้นนิ่งๆเสียดีกว่าอย่าไปพูดมันเลยแต่พอเลิกประชุมเราจะเห็นว่าคนจะออกไปพูดข้างนอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้นี้ข้าไม่เห็นด้วยเลยแต่ข้าขี้เกียจ
<laughs> โอ้โฮวิจารณ์เก่งมาก
เออข้าขี้เกียจพูด
ใช่วิจารณ์เก่งมาก
พูดไปก็เท่านั้น
ครับ ครับ
มันรู้อยู่แล้วว่าเขาจะเอาอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะนะไม่พูดซะดีกว่าเพราะฉะนั้นในที่ประชุมของของไทยเนี่ยจึงมีคนพูดไม่กี่คน
อืม อืม ครับ
และมักจะมีข้อสรุปหรือตกลงกันมาแล้ว แล้วก็พูดเป็นอย่างนี้แหละครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการ participation การถกความคิด brainstorming หรือเอาความคิดมาแลกกันมาถกกัน แล้วถ้าเกิดมีความเห็นต่างกันอีกเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องส่วนตัวไปอีก กลายเป็นว่าอะไรวะเรื่องแค่นี้ก็ต้องขัดคอด้วยไม่เห็นด้วยเลย
อืม อืม ๆ ๆ
นโยบายโปรเจกต์นี้ทำไมถึงต้อง เพราะฉะนั้นเอาโอเค เจ้านายไปพูดกันเอาเองก็แล้วกัน แล้วกูก็ฟังแล้วก็เอาเอาเอา
อาจารย์อย่างงี้ ยุคนี้ที่เขาประชุม ครม. กันแบบเร็ว ๆ ที่แบบมีมติออกมาอย่างรวดเร็วในเวลาชั่วโมง ปั๊บ ๆ หมดแล้ว ผมก็ไม่เคยเห็นประชุม ครม. รวดเร็วอย่างงี้มาก่อน มัน มันบอกได้ไหมว่านี่ นี่เป็นยุคใหม่ของ การ ประชุมที่ อย่างที่อาจารย์ อาจารย์ตั้งข้อสังเกต
มันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
อือฮึ
เขาเนี่ยกลายเป็นว่ากระทรวงใครกระทรวงมัน
อืม
และกระทรวงเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องของกระทรวงคมนาคม
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของกระทรวงมหาดไทย เรื่องนี้เป็นกระทรวงสาธารณสุข
อืม
เขาก็จะไปดูกันกับประธาน
อืม ๆ ครับ
ถ้าประธานโอเค ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นพอมาถึงก็พูดกันนิดๆหน่อยๆก็อ้าวเป็นมติจบนะครับ
อืม
และถ้าประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาไม่ค่อยจะสรุปเสียอีก
อืม
พอพูดพูดเสร็จเรียบร้อยเอานะอ้าวเราไปดูวาระถัดไปไปเรื่อยเลยทีนี้เพราะฉะนั้นอยู่ที่เลขาครม.ที่จะเป็นคนไปสรุปมติ
สรุป อืม
บางทีก็สรุปผิดนะครับ ผมเนี่ยเคยอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยเคยไปจับได้ว่าสรุปผิดอีก
ครับ
เพราะตอนนั้นอาจารย์บวรศักดิ์อยู่บ้านพิษณุโลก แล้วก็ได้มาคุยกับผมว่าอาจารย์ว่าทำไมเขาสรุปงี้ผมก็บอกนั่นสิแกก็ไปขอแก้อย่างนี้เป็นต้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นโอเค อันนี้วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงรายละเอียดพวกนั้นนะครับอันนี้ก็ให้ให้ฟังเป็นเกร็ดเท่านั้นเอง
ครับครับ